สวัสดีค่ะพบ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเราช่องสามสาวเสียงเอ่อประกาศเชียงตุงนะคะ
กับซ่องสามสาวนะ วันนี้เราจะไปช่วยงานที่วัดกันนะคะ
เมื่อวันก่อนเราก็ไปช่วยแล้วเนาะแต่มันทำยังไม่เสร็จไงคะวันนี้เราก็จะไปช่วยอีกค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หน้าสดปากก็ซีดๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยแต่งหน้ากันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีคนค่ะ แค่ไปช่วยนะคะ
นะคะ วันนี้ก็ฝนเหมือนจะตกนะคะ หนาวนิดนึงวันนี้
น้องอย่างปาก แล้วเราจะพาไปวัดเรากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอะไรอ่ะ ไปดูบรรยากาศที่วัดนะคะ ไปดูรอบๆวัดเลย เดี๋ยวพาชมที่วัดเลย อันนี้ก็จะเป็นทางหมู่บ้าน เราไม่มีไม้กันสั่นนะคะ เราจับเอาเองค่ะ เราเราเรือนมันก็จะลำบากหน่อยนะเออไม่ใช่มันก็จะสั่นสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีไม้กันสั่นค่ะ แต่พวกเราก็พยายามให้มันไม่สั่นนะคะ นี่ก็สาวเป้ากาดของเรานั่นเอง นี่ไงคะ มีเป็ดลอยน้ำด้วยค่ะ นี่ก็คืออะไรอะน้ำเช่นน้ำไหลผ่าน หมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็คือบ้านสาวเป้ากาดนะคะ
เนี่ย
แต่ตอนนี้เขาไปวัดแล้วมั้งไม่เห็นอยู่บ้าน เดี๋ยวไปชมกันที่วัดค่ะ
เนี่ยมีอันนี้หมักผักวะเออ
ภาษาพม่าก็คือออภาษาไทยใหญ่ก็คือหมักปักนะคะ
เนี่ยคนเขาจะรวมตัวกันที่วัดนะ
เปิดกล้องหน้าเลยเปิดกล้องหน้ามันจะงง นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดนะคะ วันนี้แล้วเรามาก็เขาทำใกล้เสร็จกันแล้วนะคะ เออ นี่นะคะ
เนี่ย
บรรยากาศที่วัดเพิ่งทำนะคะ แต่ยังน้ำเอออะไรอ่ะเขาต้องเอาน้ำใส่ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอาน้ำใส่นะคะ ก็จะเป็น อะไรอะทรายเหรอ แต่เออก็จะเป็น
เพิ่งก่อทรายนะฮะ
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เขาทำกันต้องเขาต้องทำกันทุกวัดนะคะ
เนี่ยเขาทำ
นี่นี่ ไปดูบรรยากาศในวัดกันนะคะ ไปเลยค่ะ เขาก็จะทำแบบนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าวัด
นี่ก็จะเป็นน้ำบ่อโบราณนะคะนี่นานมากๆแล้วอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำบ่อโบราณนะคะ ใช่ค่ะ เอ่อร้อยปีประมาณร้อยปีมั้ง น่าจะถึงอยู่นะ กินก็ได้นะคะแต่เราต้อง
เราต้องถลองนะคะ
มันก็ดีอยู่นะ แต่ถ้าเราถ้าเราข้างบนมันออกอ่ะ
นะคะ
เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ ถ้าเราถ้าเราตักประมาณสี่ห้าครั้ง แล้วมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ได้แบบปกตินะคะ นี่ค่ะ น้ำบ่อโบราณโบราณ
นี่นะคะ
ตั้งเจ้าสายดำกันนะ
บรรยากาศในวัดนะคะ
อ่า
หญ้าจะเยอะมากเลยอะแถวแถวนี้นะคะ นี่ยัง
แล้วก็ต้องช่วย อะไรก็ จะต้องช่วยกันช่วยช่วยกัน วันนี้น้องเก่งหอมก็ไม่มานะคะ เพราะว่า น้องเก่งหอมไป เขามีงานอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ก็เจอเราสองคนนะคะ ตอนเย็นน่าจะ เจอน้องเก่งหอมนะคะ ตอนเย็นก็จะแต่งตัวเฉยๆ เพราะว่าจะมีคนมา ตอนนี้เราก็มาทำความสะอาดนะคะ
จะปักกันแบบนี้นะคะ
น้องพอคลิปคนสวยในหมู่บ้านเป่ากาด
<laughs>
ลงตัวเองกัน
นี่นะคะ
เป็นปักเมื่อหอเป็น ปักพระเดียว
นี่นะคะ น้องเกียงหอมเมื่อกี้ไม่อยู่ อันนี้มาแล้ว ก็ขอตัวไปปักก่อนนะคะ
ไปแต่วันนี้เราทำแบบนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราค่อย เออเขาจะตานกันนะคะแต่วันนี้เขาก็ เอาเข้าไปค่ะ แทนแท้นี่นะคะ น้องจันหอมคนสวยในหมู่บ้านเป่ากัดนะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีคนชมเราชมกันเองนะคะ เพราะว่าไม่มีใครชมเรา นี่คือน้องเก่งหอมนะคะ ไม่ยิ้มเลย หน้าบูดเหมือนตูดหมูนะคะ นี่ค่ะ เราก็ช่วยช่วยกันทำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนนั่งดูก็มี นี่นะคะ อ่ะรู้สึกยังไง
รู้สึกสบายใจ
บอกเลย
รู้สึกมีความสุข
อ่ะพูดไปอ่ะพูดไปรีวิวไปพูดเอ่อรีวิวไปทำไป
ทุกปีเขาจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าปีนี้มันมีโรคโควิดเลยเขาทำมั้ง
ทำแก้วนทำแก้วนโรคโควิดประมาณนี้นะ
ใช่คิด
แต่เราก็ทำใกล้จะเสร็จกันแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ เมื่อกี้คนไม่มาเยอะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะแล้วก็เราก็ถ่ายตอนนี้นะคะ นี่ค่ะก็ช่วยช่วยกันค่ะอันนี้ก็คือสาวสวยในตำนานแต่ตอนนี้มีผัวแล้ว เขามี ตอนนี้อันที่เป็นสาวสดๆก็น่าจะมีประมาณ สิบกว่าคนเองมั้ง สาวสาวน้อยก็มีนะ
ตอนนี้ไม่ได้ มันไม่รู้เนี่ย
ปากไกปากไกปากกาติละปากกาติ นี่ไงเว็บก็จะรีวิวไปพูดจะรีวิวไปนะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศข้างหน้ากันนะคะเมื่อกี้เราดูบรรยากาศตอนข้างหลังแล้วนะคะตอนนี้เรามาดูตอนหน้านะคะ ดูนะคะ
ใช่ไหม กูเถียง
อันนี้เขาก็จะช่วยๆกันทำนะคะแต่เรายังไม่ได้ใส่เทียนกับน้ำอะไรประมาณนี้ เราเออเราก็รอใส่น้ำกับเทียน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะใส่ชุดสวยๆแล้วก็มาถ่ายกับอันนี้นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะรูปภาพมันจะออกมาเป็นยังไงใช้เวลามากกว่าเออกว่าจะทำนี้ออกมาได้นะคะประมาณหกวัน ประมาณหกวันเต็มๆนะคะ
เขาเนี่ยใส่ตรงหน่อยอะ
หกวันเต็มๆเลยค่ะไหนเนี่ย ดูนะคะ <laughs> มันพังเดี๋ยวเราต้องแก้ไขนะคะ เกี่ยวครับ มัดโล เขาจะสายมันป้อนหนา
มายังไงอะ
นี่สาวสวยเราจะแก้ไขนะคะ
โอ้งาม
ฮันเน่
เฮอวินนะนะป้อรอป้อที่นี่รอเฮอวินนู้นนะ
ฮันเน่ คนให้เรานั้นหมดเลย
ฉัน
ให้เราถ่ายรูปหมดเลยอ่ะ
ฉันชุบนี่มีที่แม่มันติดหมอนะ
ฮันเน่สวยเลยคนเสื้อขาวก็คือสาววานเป้ากันนะคะ นี่จันหอมอยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะรู้ค่ะเหมือนฝนจะตกฟ้ามืดหมดเลยค่ะเมื่อกี้ฝนตกมานะคะเราเราทำนี้ยังไม่ได้เสร็จเลยฝนลงมาเราก็ไม่ได้ทำตอนนี้ผมหยุดฝนหยุดตกเราก็ทำนะคะนี่น้องเกดหอมเราแก้ไขได้แล้ว นี่นะคะเราก็จะใส่ตรงนี้ จะใส่แบบนี้นะคะ ทุกคนมาช่วยกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มาไปไหนเอ่ย เมื่อกี้ไม่มาไปไหนอะ
ไปเวงค่ะ
โอ้แอบแอบหนีเที่ยวนะคะ แอบหนีเที่ยวนะคะ
ไปเที่ยวค่ะ ไปกาด
เขาไปกาดไปซื้อของนะคะ เมื่อกี้เราว่าไปเที่ยวไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกสาวๆอีกคนหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนั้นค่ะ ไปเลย ไปเลยนำหน้านำหน้า นำหน้านำหน้า นำหน้านำหน้านำหน้า จะเอ๋สวัสดีกล้องเลย สวัสดีกล้องเลย สวัสดีกล้องเลย ทักทายกล้องเลย ทางนี้ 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 อ้าว ไปเฉย ที่วัดก็มีจุดเด่นหลายๆจุดนะคะ อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ ผึ้งเหรอ เขาเรียกว่าผึ้งเหรอ เออ มันมีมานานแล้วนะ มันมีมากี่ปีแล้วไม่รู้นะ หนูก็ไม่รู้นะ เพราะว่าหนูก็ยังอายุยังไม่ถึง เพราะว่า เออ หนูเพิ่งมาอยู่ประกาศได้สามปีเองนะ เพราะว่าเมื่อก่อนหนูอยู่ป่าจามอยู่บ้านพ่อนะ นี่ไงสาวๆสามคนนั่งคุยอะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปเมาส์เลยคนเขาเมาส์อะไรกันไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปเมาส์เลย เมาส์อะไรกันไม่ทราบ ไม่ช่วย อืม ทำงานอยู่ บ้านบ้านเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในข้างในกันนะคะ เราเข้าได้ค่ะ เขาให้เราเข้าค่ะ อ่ะ อ่ะ ดูดูให้ชัดๆนะคะ อันนี้ก็คือพวกเราสามคนช่วยๆกันทำทั้งหมู่บ้านนะคะ หอมถ่ายรูปให้เรานะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเก๊กท่าแป๊บ เร็ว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  นะคะเดี๋ยวเขาจะมาสุดอะไรอะสุดถ้ำใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาสุดถ้ำนะคะ นี่ทำไมมาสายเอ่ย
ถ่ายอะไรไม่ถ่ายเรามาไม่ถ่าย จะไปดูสาววันเป้ากัดนะ ไม่รู้เขาทำอะไรกัน ชื่ออะไรคะ
สื่ออา
อามอ๋ออันนี้ก็ใส่คนนะคะ ที่เขากำลังทำใส่ข้าวเหรอใส่น้ำอ๋อ เขาจะใส่น้ำน้ำแกงนี่อีกนะคะ เออ เนี่ยไปดูกัน นี่นะคะ เขาก็
เขาก็จะใส่พันอันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ไส้กรอกกันนะคะ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศที่วัด คนก็ค่อยๆเริ่มมากันแล้วค่ะ
ก็จะมีไม้ลกๆนะคะ ไม้ที่วางไว้อย่างเงี้ย ก็วันออกพรรษาเนี่ยเขาจะใช้เป็นอะไรต้นแปลกนะคะ ตอนนี้มันคงมันเหลือนะคะ ก็เลยไว้อย่างนี้ก็เลยไม่ได้ทำอะไร
วันนี้เลยค่ะ
เอาในมือก้อนนำมันนำมันเอาหรอ
เอาเอา
การออกมากเลย เออเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เอา
เอาวางไว้ข้างล่างก็ได้
เอาตั้งใส่ เอามาอันเดียวกัน
ใช่ ร้อนอยู่
เรื่องกล้องเหี่ยวเวลา
นี่ค่ะเราก็จะเอาใส่
เอาไปทานกันก่อนกล้องคนเหี่ยวกัน เดี๋ยวเราก็จะตักใส่กันนะคะอันนี้ก็ต้องรอให้มันเย็นก่อน
รอให้มันเย็นก่อนนี่ก่อน
น้องเกียงหอมกับน้องมงทิพย์ยังไม่มานะคะสงสัยเขามีงานที่บ้าน
นี่นะคะเขาก็จะตักใส่อย่างนี้นะคะเขาใส่ลูกชิ้นอันหนึ่งแล้วก็ ไส้กรอกอันหนึ่งค่ะสองอัน
สาวของเรานะคะ
สองอันสองอันเนี้ย นี่นะคะเราก็ช่วยๆกันทำค่ะ ทั้งหมู่บ้านนะคะ รู้สึกดีนะคะที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทำ
นี่นะคะน้องของทิพย์ของเราก็มาแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเอาไม่ใส่ ก็คือยังทำกันไม่เสร็จนะคะ นอกจากหอมแล้วก็ช่วยทำนะคะ แล้วก็คนที่สูงสูงใส่เสื้อสีเหลืองก็คือเพื่อนของพวกเราเองนะคะ ช่วยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าเขาทำอะไรกัน อันนี้ก็พวกผู้ชายก็รอ นี่นะคะ อันนี้ก็คือที่วัดเราทำนั่นเองค่ะ ดูเลยค่ะ นี่นะคะ
ก็เสร็จกันเรียบร้อยนะคะ
เราก็จะเอาไปวางที่กล่องทรายนะคะ
ช่วยที่คำเรียบที่ตั้งในตา
ใจเส
นี่ค่ะ ตามกันไปเลย มาแล้ว เราจะจุดกันนะ
ก็ไพ่เอาไปจุดนี่เปียที่แม่กูเอ้ยสว่าใจดิเอ้ย
นี่ค่ะ เราก็จะจุดกันแบบนี้ จี้ตั้งไหนตังดอน
เข้ามืออะไรอยู่จ้า
ได้ได้
นี่ค่ะคนสวย
สวยแล้วตอนนี้
ไปจับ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 ติงกู
ได้ไหม
ได้ละ
ไปท่านก็ไปค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากติดตามช่องพวกหนูเลยนะคะ นี่
นี่ค่ะจะจุดกันอย่างนี้ค่ะ อีกคนอยู่ไหนเอ่ย นั่นนะคะอีกคนอยู่นู่น นี่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ ตามเข้าไปในวัดกันเลยนะคะ เข้าไปข้างในกันเลย
นี่ค่ะ เราก็จะไป
ใส่หน้ามาทางในอยู่มาเนี่ย
หยาดน้ำกันค่ะ
ได้อาการเกี่ยว
นี่ ลงไปกันแล้วนะคะ แนะนำหน่อย นี่ค่ะ
เรากำลังจะไปหยาดน้ำนะคะ
กำลังจะไปหยาดน้ำกันค่ะ เอารองเท้าก่อน ไปทางนู้นกันไหม ไปทางนู้นทางนู้นกันไหมทางนี้เหรอ โอเค
เนี่ยกดถอดกับหยาดน้ำสู้สุกยำอีสังเนี่ย กำหมดทอด ไม่ถ่ายกูบ้างเหรอให้กันเด้อ
นี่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  นี่จ้า เฮ้ยขอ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 หน่อย จุดหน่อยนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย อะไร
นี่ค่ะกำลังจุดเทียนกัน
รอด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 
ยังไม่ได้ แป๊บค่ะ จับกล้องถ่ายให้หน่อย จับกล้องถ่ายให้หน่อย ถ่ายเข้าเข้าสองกล้องนะเดี๋ยวถ่ายอุ้งถ่ายถ่ายเข้าสองกล้องถ่ายถ่ายอุ้งนะ ถ่ายเข้าสองกล้อง แล้วก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะ
เตี้ยสุดค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นกลับไปวนวัดกันค่ะ ขึ้นไปข้างบน นะคะ เราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
เราก็จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะคะ
เพียงแค่นี้นะคะ
ฝากติดตามช่องพวกหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ